สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงกันสิได้เสนอนำแนวทางของ ตี๋แปดริ้วค่ะ ตี๋แปดริ้วเพิ่นส่งเข้ามาให้เจ๊แดงเนาะค่ะ อยู่ในทางไลน์นะคะ สถิติถูกทุกงวดค่ะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามล่างอย่างเดียวค่ะ หน่วยชุดตรงๆค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนำเนาะค่ะเนาะ ว่าแล้วก็ไปเบิ่ง กันเลยค่ะ ตีอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะเนาะ อาจารย์ตี๋แปดริ้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ตี๋แปดริ้ว แบ่งปันครับแม่แดง อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ ถูกมาเก้างวด ครับ แบ่งปันฟรีครับ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นะ แบ่งปันเอา เบิ่งตัวเลขนำกันกับเพิ่น นี่ค่ะ งวดวันที่สิบหก นะคะ ศูนย์ศูนย์ออกศูนย์ศูนย์ว่ะ ศูนย์ศูนย์ข้างล่างว่ะ ถูก หกเจ็ดปีหกเจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่ง ตุลาบ่พฤศจิกา อ่าพฤศจิกาออกสองสาม ออกสองสามค่ะ สิบหกพฤศจิกา ออกสามแปด ใช่ละสามแปด มีแต่แปดบ่ฮะ อ๋อเพิ่นให้ออกสามสอง ว่าออกตกกำน้ำอยู่ตัวค่ะท่านผู้ชมนี่ แล้วก็หนึ่งออก ออกหกหนึ่งอ๋อออกตัวกลับตัวนี้ ค่ะอ่ะ พอมางวด นี้สิบหก ธันวา ออกสองหนึ่งค่ะ เลขหกตัว นะคะ อ๋อเพิ่นให้หนึ่งกับสองจับแปดศูนย์หนึ่ง อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ เนาะเข้าใจแล้ว งวดสอง มกราหกแปดเพิ่นให้หนึ่งกับสอง แล้วก็สองสามสี่ ออก ให้หนึ่งห้าออกห้าหนึ่งนะคะเนาะ กลับกันเอาเนาะนับจากหาหนึ่งมา ค่ะ หกตัวถ้ากลับก็เป็นสิบสองตัวค่ะ สิบเจ็ดมกรา เพิ่นให้สองสามออกตรงๆค่ะ งวดนั้นตรงบ่สองสาม อ๋อออกตัวกลับสามสองนะคะ งวดนี้ออกสองสามสิบเจ็ดมกรา หนึ่งกับสองเอ้าเลขเพิ่นจะมีแต่หนึ่งกับสองตลอดบ่นี่ ฮะ อ๋อ สังเกตสังเกตค่ะ ตั้งหนึ่งกับสองตลอดไหม อ๋อบอเด้ค่ะ ศูนย์กับ หนึ่งแปดกับเก้า สองกับสามแต่ช่วงนี้ โอ้ย เด้งตลอดเนาะนี่แหละ หนึ่งห้ามันออกหาหนึ่ง สิบเจ็ดมกรา สองสามก็ออกสามสองตรงตรง พ่อหนึ่งพฤษภา หนึ่งหาออกหาหนึ่งเอ้าหาหนึ่งออกตัวกลับสองเทียเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่ง งวดสิบหกกุมภา ให้ศูนย์ห้าออกหาศูนย์ ศูนย์ห้าออกห้าศูนย์ ทีนี้หนึ่งมีนาค่ะวันนี้หนึ่งมีนา เพิ่นให้เก้ากับศูนย์สองสี่ห้าออกห้าเก้าห้าศูนย์ อ๋อเพิ่นให้เก้าห้า ศูนย์ห้า เป็นหลักกลับอันนั้นกันเนาะ หนึ่งกับสองเพิ่นก็ตั้งคือเก่าค่ะ อ่ะเจ๊แดงตั้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตั้งให้ดูค่ะ เพิ่นให้ตัวใด ท่านผู้ชมก็สิจับถูกเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าตั้งให้เบิ่งล่ะ จับถูกแน่นอนค่ะ นะคะ จับถูกแน่นอน แล้วก็ไปจับที่ เก้า หนึ่ง สองเอา สิบ่เบิ้ลบ่เนี่ย นะท่านผู้ชมก็สิจับถูกเนาะ เจ๊แดงว่าเจ๊แดงก็สิจับถูกอยู่ นะคะ หนึ่งสองไปจับเก้าหนึ่งสอง เอาเพิ่นสิจับคือเพิ่นจับบ่ท่านผู้ชม เนาะ เฉพาะล่างอย่างเดียวเด้อ ล่างอย่างเดียวเอา ล่าง ล่างค่ะท่านผู้ชม เอาสลับผิดตำแหน่งแล้วบัดนี้ ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ นะคะ ล่างอย่างเดียว เพิ่นสิจับให้ ค่ะ ล่างอย่างเดียวนะคะ หนึ่งกับสองไปจับหนึ่งเก้าค่ะ จับที่หนึ่งเก้าจับที่หนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งสองค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะ ไปจับที่สองเก้าท่านผู้ชมก็สิเดาออกอยู่เนาะจับที่สองหนึ่งเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดเพิ่นสิเน้นบ่แล้วก็สองสองล่างอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนความที่มาแห้งเก้าตอนนี้มาแห้งค่ะท่านผู้ชมเก้ามาแรงนะคะเก้ามาแรงเก้ามาแห้งถ้าหนึ่งมาก็น่าจะเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองแต่ว่าณตอนนี้หวยสัญจรพังงาเนาะหวยสัญจรมันก็จะออกอะไรแปลกๆไม่สองสองก็สองหนึ่งถ้ามาสองเนอะถ้ามาก็จะเป็นหนึ่ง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 เก้าหนึ่งสองค่ะเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสถิติเพิ่นให้นะคะเนาะเอ้าเด่นเก้านานว่าแล้วเด่นถูกตัวนี้เจ๊แดงนะบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อบ่ได้เบิ่งเด้อเพิ่งจะเห็นนี่แหละเนาะสุเทียเพิ่นบ่เด่นมาให้นะเนี่ยเพิ่นเอาสถิติมาให้ถูกมาเก้างวดล่างอย่างเดียวเอ้าท่านผู้ชมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามสั่งซื้อคลิปมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะเบี้ยแก้กระบองท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เบี้ยแก้นะคะใครสนใจอยากได้เป็นของเป็นขวัญกำลังใจนะคะเป็นตัวแทนของท่านเป็นกำลังใจของท่านแล้วก็เป็นโชคเป็นลาภความเชื่อมีที่ไหนมันก็จะได้ผลถ้าเราไม่มีความเชื่อเราก็จะไม่ได้ผลนะคะต้องมีความเชื่อนะคะมีความเชื่อในของของตนมีความเชื่อของเพิ่นนี่ล่ะได้ไปแล้วก็มีความเชื่อมั่นทำความดีบูชาแล้วก็ระลึกนึกถึงโชคลาภก็สิเข้ามาหาเฮาได้เนาะค่ะมีปัญหาต่างๆก็ระนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่แล้วก็หาตัวมาแก้ค่ะคือเบี้ยแก้นี่แหละมาแก้เนาะค่ะทุกปัญหาทุกอย่างนะคะเนาะสนใจครีมก็ทักมาค่ะเจ๊แดงก็ใส่ดูทุกมื้อทุกวันทุกเมื่อเชื่อวันนะคะเนาะทุกเมื่อเชื่อวันนะคะใช้จริงใช้จัง ทำเองโอ้ไม่ได้ทำเองโรงงานทำ เพิ่นซื้อตัวยามาจากประเทศญี่ปุ่นกับประเทศเกาหลีเพิ่นนะควบคุมผลิตด้วยตนเองเนาะค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ควบคุมแต่ละงวดแต่ละยะเที่ยนี่เพิ่นไปควบคุมด้วยตนเองค่ะเนาะ ตัวยาต้องใส่ให้ได้ปริมาณ เนาะ เพิ่นควบคุมการผลิตแต่ละงวดนี่เพิ่นต้องไปตวงน้ำหนักเพิ่นก็เบิ่งเขาว่าเขาใส่ตามเกรดที่เฮาวางไว้บ่เพิ่นไปควบคุมเองแต่ละล็อตแต่ละล็อตที่ผลิตเนาะ ค่ะตัวยาซื้อมาเองให้โรงงานผลิตแล้วก็เพิ่นก็ไปควบคุมเองเนาะค่ะเนาะ ถึงได้สิ่งดีๆออกมาคุณภาพหลักหมื่นราคาหลักพันใช้ได้บ่ผิดหวังค่ะฟื้นฟูหน้าใสแล้วก็ฟื้นฟูผิว ให้ดูดีและดูเด็กลง นะคะ แน่นอนกระชับหน้าแน่นอนค่ะท่านผู้ชมเชื่อใจเจ๊แดงได้เจ๊แดงใส่มานี่ปีที่ห้าแล้วค่ะ แล้วก็บำรุงสายตาของท่านคนที่เป็นเบาหวานสมควรกินทุกคนเด้อค่ะ กินเพื่อว่าเบาหวานจะไม่ให้ขึ้นตาเนาะค่ะ แก้นะคะคนที่เป็นเบาหวานนี่ต้องกินสำคัญที่สุดเลยค่ะต้องกินไว้สักวันเบาหวานท่านขึ้นตาเนาะ มันจะตาฝ้าตาม่วงถึงขนาดลอกตาก็ยังบ่ได้เด้ค่ะเบาหวานเนาะต้องกินไว้ลอกตายากเด้ค่ะเบาหวานนะเนาะ ต้องกินไว้ค่ะสำคัญที่สุดเลยฝ้าฟางต่อเนื้อต่อแดดต่อลมต่อกระจกก็กินได้เนาะค่ะตรงนี้แคลเซียมแคแม็กป้องกันกระดูกพรุนนี่แห้งยากเด้อค่ะ เราไปกินกระดูกทับเส้นนี่ก็กินได้เด้อค่ะเด้อกระดูกปัญหากระดูกทับเส้นก็กินได้เพราะหมอนรองกระดูกมันจะไปเสริมสร้างตรงหมอนรองกระดูกของท่านและกระดูกอ่อนของท่านเนาะมันก็จะดีขึ้นค่ะเออ ให้กระดูกแข็งแรง เอาท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่กับผู้ใหญ่ใจบุญนะคะผู้ใหญ่ใจบุญรออยู่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ